สวัสดีครับ FC สวนดาบนาดาบนาพาเฮ็ดพาทำ มื้อนี้ดาบนาสิพามาอัปเดต ทุเรียนต้นทั้งหลังนี้นะครับพี่น้องเนาะ ต้นที่หนอนเจาะ โค่นต้นจนรอบพี่น้อง เขาก็ฟื้นแล้วพี่น้องเขาฟื้นแล้ว ใบเขาเขียวแล้วครับพี่น้องกันครับนี่ ใบเขาเขียวแล้วครับ ใบเขาเขียวเข้มแล้วครับดาบหน้าก็ได้ต่อท่อน้ำท่ออาหารให้เขาเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ โดย ทางเสริมรากแล้วครับพี่น้องเนาะ ดาบหน้าได้เอาเม็ดทุเรียนป่ามา เสริมรากไว้ตั้งแต่หน้าฝนปีที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยโชคดีแน่ครับก็เลยได้ต่อท่ออาหารให้เขาอีกเสริมเข้าไปอีกเนาะครับเนาะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวดาบหน้าจะพาไปอัปเดตบ้างพี่น้อง พาไปอัปเดตทุเรียนเนาะว่านั่นไปเบื้องต้นมันว่ามันสิขึ้นแบบไหนเนาะพี่น้องเนาะ ตามลำน้ำมาเลยนะครับเด้อ นี่ครับพี่น้อง ใบเขาเขียวเข้มดีแล้วครับพี่น้องเห็นไหมครับนี่ ใบเขาเขียวเข้มดีแล้วครับนี่ หลังจากเขานี่ทออาหารแล้วครับพี่น้องเนาะใบเขาสดชื่นดีเห็นบ่พี่น้องใบบ่เหงาบ่หยังครับใบกำลังเริ่มจะมั่นขึ้นแล้วพี่น้องนี่ แสดงว่าเขาได้รับสารอาหารรับ ธาตุอาหารรองอาหารเสริม เต็มที่แล้วครับพี่น้อง ถือว่าเขาได้อาหารนะครับเขาได้น้ำได้ปุ๋ยได้หยังนะครับพี่น้องนี่ เขาใบเขาเขียวขึ้นครับพี่น้องนี่เห็นว่าครับนี่ใบ แก่เขากำลังรัดยอดอ่อนนะครับพี่น้องเนาะนี่ กำลังแตกยอดอ่อนออกพี่น้องนี่ครับนี่ เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับนี่ นี่ครับนี่เขากำลังรัดยอดอ่อนออกพี่น้อง ก็โอเคอยู่ครับ ถือว่าใบเขียวดีอยู่ครับพี่น้องนี่ นี่ก็กำลังรัดยอดอ่อนออกกับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนำน้ำเข้าไปเบิ่ง นี่ครับ หลังจากที่เขาทออาหารเนี่ยเขาเนาะครับพี่น้องเนาะ เขาก็เริ่มจะติดแล้วพี่น้องก็เริ่มจะส่งท่ออาหารได้แล้วครับเริ่มจะให้น้ำให้ปุ๋ยได้แล้วครับนี่ รออีก20 มื้อพุ่นละครับพี่น้องแผลก็ยังสิดีครับ เขายังเสีย ท่อน้ำท่ออาหารเขาจะได้เต็มที่เนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้มีตรงนี้พี่น้องนี่ตรงโค่นนี่ ดาบหน้าเอาผ่าเต็บพันนะพี่น้องนี่ ตรงที่นอนเจาะนี่ครับนี่ตรงมือดาบหน้าฉี่เนาะครับนอนนี่เนาะ ดาบหน้าจะเราฟังว่า ตั้งแต่ก่อนนั่นนกมาจับงามันหักเนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้ดาบหน้าก็เลยปล่อยไปธรรมชาติให้มันหายตามธรรมชาติ โดนไหมพี่น้องมันโดนทั่วจะหาย บาดนี้ต่อมาดาบหน้าเห็นหักอีกดาบหน้าก็เลยเอาพยางพันไว้ ผลปรากฏว่าอาทิตย์เดียว เขาก็สั่งในเยี่ยแล้วไม่พี่น้อง ดาบหน้าก็เลยขึ้นได้ก็เลยเอาพยางมาพันโค่นไว้ก่อนพี่น้องสิเนาะมองที่นอนเจาะนั่น อันนี้คือการขันทดลองของดาบหน้าซื่อเนาะพี่น้องเนาะ ว่าไอ เขาสิสร้างเนื้อเยื่อไว้บ่เนาะพี่น้องเนาะ สร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาเสริมไว้บ่ก็ลองติดตาม กันไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเด้อ FC เดี๋ยวดาบหน้าจะพาไปเบิ่งนี่ครับ ไปเบิ่งต้นทุเรียนวิธีปลูกทุเรียนนั่นวิธีปลูกอันต้นเสริมเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับนี่ต้นเสริมนี่ครับนี่ ทุเรียนพื้นเมืองเนาะพี่น้องเนาะ นี่ทุเรียนพื้นเมืองนี่ นี่ครับนี่ ดาบหน้าเนี่ยปลูกไว้นี่พี่น้องนี่ ปลูกไว้ตั้งแต่ฝนที่แล้วเนี่ยปลูกไว้เกือบทุกต้นเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวดาบหน้าจะพาไปเบิ่งต้นใหญ่ที่ปลูกไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกไว้ตั้งแต่ที่แรก ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยพี่น้องเดี๋ยวดาบหน้าจะอธิบายฟังว่าเป็นยังดาบหน้าก็ปลูกเสริมเนาะพี่น้องเนาะ ไปตับกันเลยพี่น้อง ครับพี่น้อง ดาบหน้าจะพาเบิ่งต้นนี้ครับนี่ ต้นทุเรียนต้นนี้ แต่ก่อนนั่นปลูกคู่เป็นต้นคู่กับต้นนี้ครับเนาะครับพี่น้องเนาะ ปลูกต้นคู่ใส่กันพี่น้อง ที่เนี่ย ต้นนี้เนี่ยเพิ่นขึ้นซ่าเขาพี่น้องนี่ เพิ่นขึ้นซ่าเขาดาบหน้าว่ามันบ่แข็งแรง พ่อมาปลูกต้นคู่ใส่กันแล้วบาดนี้ต้นขางหนึงมันใหญ่ล่ะมันใหญ่ไว้พี่น้องบาดนี้พ่อเห็นหมูใหญ่มันก็เลยใหญ่ไว้พี่น้อง ข้อดีครับในการปลูกต้นคูเนาะพี่น้องเนาะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งหมายถึงว่า เวลาเห็นอีกต้นใหญ่ๆมันก็ใหญ่พร้อมกันเลยพี่น้องมันฝ้าวซัดขึ้นแซงกันเลยพี่น้องมันแซงกันมันนั่น เจริญเติบโตแซงกันพี่น้องมันเฮ็ดแข่งกัน ป่านนี้ดาบหน้าก็สิพามาเบิ่งต้นนี้ครับ ต้นทุเรียนที่ปลูกเสริมเนาะพี่น้องเนาะ ต้นนี้นั่น ดาบหน้าว่ามันบ่ใหญ่ไว้น้ำมูแม่มันแคะดาบหน้าก็เลยเอานี่มาใส่เสริมพี่น้องว่าจะเสริมขายเขา แต่กะว่ามันผัดใหญ่ขึ้นอย่างคักเลยครับมันแข็งกันขึ้นพี่น้องนี่ ดาบหน้าสิตัดให้เบิ่งได้อพี่น้องเด้อ นะครับ นี่พี่น้อง ตัดกัน นี่ครับนี่ เดี๋ยวกันเด้อพี่น้องเด้อถามหน้าอธิบายสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อ ระดับหน้าแต่งจริงต้นนั่นนี่ก่อนด้านหน้าสิเสริมหลักให้เขาเนาะพี่น้องเนาะ ตัดออกเลยพี่น้อง แต่งจริงต้นนี้ผมได้ว่าท่านแต่งจริงอยู่พี่น้อง เราจะแต่งจริงให้พี่น้องเบิ่งว่าที่เขาสิเสริม ขาแบบไหนเนาะพี่น้องเนาะ เห็นชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะบัดเนาะ นี่พี่น้อง ต้นนี้คือดาบหน้าเอามา เสียบไว้ตั้งแต่ฝนบนพี่น้องนี่ เพื่อสิ ให้เสริมรากต้นนี้เนาะพี่น้องเนาะ ปัจจุบัน ข้อดีคืออย่างหนึ่งคือพี่น้อง เวลาน่ะต้นแม่เขานี่น่ะ คันเขาเจ็บป่วยหรือว่าคันเขาเป็นโรคอิหยังคือจั่งข้อดินโรคข้อดินเน่าข้อดินอิหยังนี่ เฮาก็สิได้เสริมรากให้เขาเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิต่อท่ออาหารให้เขา แนะนำเด้อพี่น้อง ดาบนาแนะนำท่านเฮาคันผู้ใดเพิ่นปลูก ทุเรียนแล้วเนาะพี่น้องเนาะปลูกต้นใหญ่ไว้แล้วนะก็ อย่าลืมซื้อเม็ดทุเรียนจากเพจ หาได้จากเพจขายเม็ดทุเรียนป่าเนาะพี่น้องเนาะ สั่งมาโลดครับ สั่งมาแล้วก็เอาไปแช่น้ำไว้ก่อนนะพี่น้องเด้อ แช่น้ำไว้ก่อนจัก ให้เขาออกฮากก่อนพี่น้อง ให้เขาออกฮากก่อนแล้วเราก็เอามาเสียบใส่โคนต้นจังซี่ไว้โลดเสียบใกล้ๆจักคืบหนึ่งนะพี่น้องเด้อ นี่เสียบไว้โคนต้นนี่ ระหว่างต้นจังซี่ครับเนาะ เวลาเขาเสริมรากมันก็สิได้เสริมง่ายๆเนาะพี่น้องมันสิบ่ได้โน้มเนาะพี่น้องเนาะมันสิบ่ได้โน้มแห้งเนาะพี่น้องเนาะนี่ มันสิบ่ได้โน้มแห้ง อันก้อนสิเอาอันนั้นไอ้เม็ดพื้นเมืองลงไปนี่พี่น้อง ก็ใส่ หยอดไมโครไรซาลงไปในหลุมมันแน่เนาะพี่น้องเนาะ เอาไม้เสียบไว้เป็นหลุมแล้วเราก็เอาค่อยเอาเม็ดลงไปเนาะเอาไมโครไรซาใส่แล้วเราก็เอาเม็ดลงไปเสียบแล้วเอาใบไม้ปลูกไว้พี่น้อง จนกว่ามันใหญ่ขนาดนี้ล่ะพี่น้องนี่ อันนี้ก็ได้เวลาที่จะเสริมรากกันละพี่น้องเสริมให้ต้นนี้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นข้อดีอยู่พี่น้องที่ดาบนาเล่าให้ฟังกันล่ะ ก็หาแนะนำให้ FC แนะนำให้เพื่อนๆเฮ็ดแบบนี้ดีครับ จะเป็นผลดีนะครับเนาะเวลาลมพัดมากก็สิมันก็สิได้ค้ำกันไว้พี่น้อง ก็ซอยหาอาหารแน่พี่น้อง ครับพี่น้องดาบนาก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งซื่อๆดอกครับว่า ต้นทุเรียนที่เพิ่นนั่นต่อท่ออาหารแล้วมันเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ พร้อมนี้ก็ดาบนาก็เลยแนะนำพี่น้อง FC ให้ปลูกทุเรียนปลูกต้นป่าเสริมต้นแม่แน่เนาะครับเนาะ เพื่อมันเปลี่ยนอย่างมาเราก็ยังสิมีเหลือต้นหนึ่งไว้ เพื่อหาอาหารให้ต้นแม่ได้อยู่เนาะครับพี่น้องเนาะ ดาบนาก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ดาบนาด้วยครับกดติดตามให้แน่ครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ